พื้นที่เสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด ในจังหวัดชลบุรี ประกาศณวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามที่ได้มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ซึ่งพบผู้ป่วยยืนยันในจังหวัดชลบุรีจำนวนหนึ่ง มีประวัติการเดินทางไปตามสถานบันเทิงในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่างๆมากมายก่ายกอง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ร่วมกับทางสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีราชา ได้เข้าดำเนินการสอบสวนโรคและพยายามติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วย เพื่อควบคุมโรคไม่ให้มีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงต่อไป ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีได้แจ้งว่า ประชาชนที่เดินทางไปยังสถานที่ดังต่อไปนี้ ท่านมีความเสี่ยงอาจจะได้รับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านปฏิบัติตนตามหลักการการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงโควิด สิบเก้า ต่อไป หนึ่ง ตลาดนัดข้างคอนโดเจริญสินธานีบ่อวิน หมู่สาม ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่หนึ่งเมษายน เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น สอง ร้านชาบูชิแปซิฟิกพาร์ค ศรีราชา อำเภอศรีราชา ในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ น ถึง สิบห้านาฬิกา สาม ร้าน Voice Bar ศรีราชานครสาม ตำบลศรีราชา อำเภอศรีราชา ในวันที่ สอง ถึง สี่ เมษายน เวลา สิบเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา สี่ ร้านนานาเซะลาเมง ศรีราชา หมู่สิบ ตำบลสุรศักดิ์ อำเภอศรีราชา วันที่ สาม เมษายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ขอเน้นย้ำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีทุกท่าน ให้ถือปฏิบัติตามแนวทางมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดสม่ำเสมอ เช่น รักษาระยะห่างทางสังคมอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร สวมใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องคลุมปากและจมูกด้วยนะครับ เพราะว่าผมเห็นบางท่านคลุมแค่ปากโผล่ให้จมูกมาหายใจเฉย ยิ่งหนักกว่านั้น เอาลงมาใต้คางนี่ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะครับ และถ้ามีสมาร์ทโฟนก็ขอให้สแกนไทยชนะ เมื่อเข้าไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และสามารถติดตามผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ